อ่ะเวลาตอบนักเรียนเราสิ บางคน อาจจะตอบว่า pencil ถามว่าถูกไหม ถูกนะคะ แต่ก็ยังไม่เป็นประโยคนะคะ ฉะนั้นเรามาตอบเป็นประโยคกันก็จะได้ว่า This is a pencil. This is a pencil หรือ It is a pencil. It is a pencil สองคำตอบนี้ถูกต้องนะคะ ใช้ได้หมดเหมือนกัน ตัวอย่างที่สองค่ะ What is this? What is this? นะคะ การตอบเราก็จะตอบว่า This is an eraser. This is an eraser หรือ It is an eraser. It is an eraser แปลว่านี่คือยางลบ สังเกตนะคะในรูปประโยคนี้ครูต้าจะใช้ an นะคะ เพราะว่า eraser ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร e นะคะ e ซึ่งเป็นสระนั่นเอง เราจึงใช้คำว่า an นะคะอ่ะต่อมาเรามาดูคำว่า What is that นะคะ What is that เป็นการถามว่านั่นคืออะไรนะคะ นั่นคืออะไร ซึ่งสิ่งที่ถามเนี่ยก็จะมีเพียงแค่หนึ่งอย่าง แต่ว่าสิ่งของสิ่งนั้นนะคะ ก็จะอยู่ไกลจากตัวผู้ถามนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ในการชี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ไกลเรามาดูการตอบนะคะ ถ้าเราถามว่า what is that เมื่อเราตอบนะคะ เราก็จะบอกว่า that is a หรือ that is an นะคะ หรืออีกประโยคนึง เราจะใช้คำว่า it is a หรือ it is an ส่วน a กับ an ครูต้าก็อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าใช้อย่างไรเรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะ สังเกตที่รูปภาพนะคะ ตัวของเรากับ school bus หรือรถบัสนะคะ เป็นยังไง มันห่างกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะใช้คำว่า what is that? What is that? แปลว่านั่นคืออะไร นั่นคืออะไรอ่ะ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเวลาตอบเราก็จะตอบได้สองอย่าง ก็คือ That is a bus. That is a bus หรือ It is a bus. It is a bus ซึ่งสองคำนี้สองประโยคนี้นะคะ มีความหมายเดียวกันว่า มันคือรถบัส หรือนั่นคือรถบัสนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ สังเกตให้ดีๆนะคะ ตัวเรากับอะไรเอ่ย hospital หรือโรงพยาบาลนะคะ ระยะมันก็จะไกลกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ถามว่า What is that? What is that? นั่นคืออะไร และการตอบก็เหมือนกันค่ะ That is a hospital. That is a hospital หรือ It is a hospital. It is a hospital นะคะ ได้ทั้งคู่เลย เอาละค่ะ แล้ววันนี้ก็จะ